สคสพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ เป็นพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฉลองพระองค์เชิ้ตลำลองสีฟ้า มีลายเส้นสีชมพูและสีฟ้าเข้มพาดตัดกัน พระสนับเพลาสีดำและฉลองพระบาทสีดำ ประทับบนพระเก้าอี้ ด้านขวาของพระเก้าอี้ที่ประทับมีโต๊ะกลม วางพระบรมฉายาลักษณ์ครอบครัวและเชิงเทียนแก้ว ทรงฉายกับสุนัขทรงเลี้ยง คือคุณทองแดงที่ทรงเลี้ยงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สวมเสื้อสีทอง หมอบอยู่แทบพระบาทด้านขวา และคุณมะลิ แม่เลี้ยงคุณทองแดง สวมเสื้อสีทอง หมอบอยู่แทบพระบาทด้านซ้าย ด้านหลังพระเก้าอี้ที่ประทับตกแต่งด้วยดอกกล้วยไม้หลากสี ด้านขวาบนมีตราพระมหาพิชัยมงกุฎประดับ ส่วนด้านซ้ายมีผอบทองประดับ ด้านล่างของผอบทองมีตัวอักษรสีทองข้อความว่า สคส พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สวัสดีปีใหม่ และตัวอักษรสีขาวข้อความว่า ขอจงมีความสุขความเจริญ Happy New Year ด้านขวาใต้ตราพระมหาพิชัยมงกุฎมีข้อความพิมพ์ด้วยตัวอักษรสีเหลืองข้อความว่า ความเมตตาเป็นคุณธรรมนำความสุข ช่วยปลอบปลุกปรุงใจให้หรรษา ความกตัญญูรู้คุณผู้เมตตา ทวีค่าของน้ำใจไมตรีเอ่ย ด้านล่างของสคสมีแถบสีม่วงเข้ม มุมล่างขวามีข้อความ กสเก้า ปรุง สิบแปด สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ทค ห้าห้า พิมพ์ที่โรงพิมพ์สุวรรณชาติ ทพรหมบุตร ผู้พิมพ์โฆษณา Printed at the สุวรรณชาติ ดีพรหมบุตร Publisher กรอบของสคสพระราชทานฉบับนี้ เป็นภาพใบหน้าคนเล็กๆเรียงกัน ด้านซ้ายและด้านขวาเรียงกันด้านละสามแถว ส่วนด้านบนและด้านล่างเรียงกันด้านละสองแถว ทุกหน้ามีแต่รอยยิ้ม